ทีนี้มันมีวันหนึ่งคือมันมี R8 คันนึงขับมาแล้วเขาก็ใส่รุ่นนี้พยายามไปตามหาว่ามันคือล้ออะไรวะอะไรเงี้ย
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้ผมอยู่กับบูมนะครับผมที่ Autobahn Thailand กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างที่ทราบไปว่าคันนี้ผมทำคลิปไปนะครับผมเป็น body kit รถคันที่5ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คันนี้เป็น part 2ก็มาใส่ล้อโรตีอย่างที่ผมบอกครับผมจากแบรนด์ Rotiform นั่นเองนะคุณผู้ชมเฮ้ยคันนี้เลือกเป็น19 นิ้วนะครับผมสี silver นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นลายTUFR นั่นเองนะครับผมแล้วก็สเปคเนี่ยตรงรุ่นกับ Audi เลยนะครับผมแล้วก็เป็นล้อเขาเรียกว่า Center Lock Look ด้วยนะครับผมก็คือจะมีตัวฝาครอบของตัว Rotiform เนี่ยตัวกลางนะครับผมข้างในเป็นซ่อนเป็นน็อต5ตัวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็น detail งานนะครับผม Rotiform นะครับผมมา กล่องสวยฮะครับผมล้อ Rotiform เป็นล้อชื่อดังจากประเทศอเมริกาอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็เท่ๆนะครับผมแล้วก็ช่วงหนึ่งนี่โด่งดังมากในล้อพวกรถฝัดรถอะไรต่างๆนะครับผมเดือดๆเลยนะครับผมล้อออฟโหดๆอะไรเงี้ยนะก็เซตนี้ก็เป็นเซตที่แต่งแบบ clean clean นะครับผมอยู่ในรถคันนี้นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าล้อ Rotiform TUF นะครับผม R เนี่ยครับผม19 นิ้วนะครับผมอยู่ในรถคันนี้นะครับผมจะออกมาสวยงามขนาดไหนแล้วก็หรูหราเรียบหรูเท่ขนาดไหนกับ body kit RS5 เนี่ยครับคุณผู้ชม ไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม A5 นะครับที่แปลงโฉมเป็น RS5 ด้วย แล้วก็เลือกล้อ Rotiform ด้วยนะคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่พี่เจ้าของรถคันนี้ครับผมพี่ทีโน่ครับผม ครับผมสวัสดีครับโอเคพี่ทีโน่ครับทำไมเลือกล้อ
ครับสวัสดีครับ
Rotiform ตัวนี้ครับพี่
จริงๆผมก็ดูไว้ตั้งแต่ล้อ RS5 แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบล้อแบบตระกูล Audi เลย ทีนี้ก็เลยไปดูพวก BBS
ครับผม
แต่ก็รู้สึกว่ามันคือส่วนตัวจะไม่ชอบอะไรที่คนใช้เยอะครับ
ซ้ำเหรอคนใช้เยอะ <laughs> มันจะเหมือนกันเกินไป
ใช่ทีนี้มันมีวันหนึ่งคือมันมี R8 คันนึงขับมาแล้วเขาก็ใส่รุ่นนี้
ครับ
ใช่
อ๋อเริ่มจาก R8 ที่เขาใส่ตัว
อ่า
Rotiform ตัวนี้พอดี
ใช่แล้วผมก็แบบพยายามไปตามหาว่ามันคือล้ออะไรวะอะไรเงี้ย
โอ้โหแล้วจะเจอ
จนเจอครับก็เลยแบบทักมาคือไหนๆก็ใส่ชุดแต่งแล้วก็แบบอยากให้รถมันดู ให้มารวมตัวหน่อย
ให้จบทีเดียวไปเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าถ้าล้อเดิมๆมันก็คือมันก็แบบ มันก็แปลกๆอ่ะ
นึกออกพี่
ใช่ครับอ่า
ก็คือจะเลือกเป็นแบบสไตล์นี้ก็คือ
ใช่
TUF R นะครับผมแล้วก็19 นิ้ว clean clean แล้วล้อเป็นแบบกึ่งแบบ
ใช่
center look ด้วย
ครับผม
หล่อๆโลโก้ Rotiform happy นะพี่
happy ครับ
very good
สวยเลย ฝากบริษัท .x ด้วยนะครับรับทำบ้านครับตกแต่งภายในครับ
กดไลค์เพจพี่ด้วยนะผมดูแล้วครับเจ๋งฮะเฟี้ยวเลยฮะผมเดือดๆโอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ขอฝาก YouTube Channel นะครับผม Autobahn Thailand นะครับผม IG Facebook TikTok ช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผม Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจล้อ Rotiform นะครับผมติดต่อได้ผม Line @Autobahn นะครับผมหรือ part Audi แบบพี่ทีโน่ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนแล้วก็ลงตัวสุดๆนะฮะอันนี้มีโปรเจกต์ทำเพิ่มไหมพี่
จริงๆดูเบรก
โหลดไหมเนี่ยเบรกเหรอ
ท่อ
ท่อ
ดูไว้อยู่
มาแน่นะครับผมวันนี้ก็ขอลาพี่นิโน่นะครับผมแล้วก็รถสวยๆของพี่นิโน่นะครับผมแล้วก็ล้อ Rotiform นะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ